ตอนนี้ในสนามกำลังมีการตกแต่งนะครับ เพื่อจะทำสนามสีเขียวให้กลายเป็นสีฟ้าเหมือนในนัดเปิดสนาม ตอนนี้ก็กำลังจะดึงนะครับกำลังจะดึงผ้าใบครับมาคลุม เพื่อจะเข้าสู่ การแสดงพิธีปิด ครับแล้วก็มาถึงช่วงเวลาแห่งความสุดยอดครับเมื่อปิยพงษ์ผิวอ่อนเดินนำทีมนักเตะไทย
President of the Republic of Singapore, His Excellency President Wee Kim Wee.
เพื่อจะรับเหรียญทองครับ จากท่านประธานาธิบดีวีคิมวีครับ เจ้าหน้าที่นำขึ้นมาแล้วนะครับ
The Southeast Asian Games champion and gold medalist for the football championships, the team from Thailand.
ประเทศไทยนะครับ โฆษกสนามประกาศแล้วนะครับปิยพงษ์ผิวอ่อนก็เดินนำไปเลยครับ
สมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับ
ได้สัมพันธ์ครับ
การแข่งขันครั้งนี้
ตอนนี้คุณสุวัฒน์กลิ่นเกษรนะครับก็มาร่วมบรรยายด้วยแล้วครับ เชิญครับคุณสุวัฒน์ครับ
ครับก็นั่งลุ้นกันนะครับอยู่ แล้วก็ สมศักดิ์ศรีครับสำหรับทีมชาติไทย3 ปีแห่งการ3 สมัยนะครับ6 ปีครับ แห่งการรอคอยซึ่งเราก็ทำสำเร็จจนได้ นาทีทองสุขแก้วครับ วิทูลกิจมงคลศักดิ์ สุรชัยจตุภัทรพงศ์ ตะวันศรีปาน ศิริศักดิ์คาเดลีนะครับ สุรศักดิ์ ตังสุรัตน์ อภิชาติทวีเฉลิมดิต
Ladies and gentlemen, the first runner-up
ก็คืออรรถพลปุษปาคมครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีในทุกๆแมตช์
silver medalist, the team from Myanmar.
สุเมธอัครพงศ์ ศิริศักดิ์คาเดลีครับนี่ครับสำหรับเหรียญเงินนั้นก็ได้แก่ทีมจากประเทศพม่านะครับซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมียนมา ขึ้นมารับ ผมขอสรุปเหรียญทอง เหรียญเงินเหรียญทองแดงในแต่ละชาติให้ท่านผู้ชมได้ทราบในขณะนี้นะครับ อินโดนีเซียนั้นก็ครองความเป็นเจ้าเหรียญทองอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในปีนี้ค่อนข้างจะสูสีครับทั้ง หลายต่อหลายประเทศนะครับอินโดนีเซียไทยฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซีย ก็ถือได้ว่า มีโอกาส ใกล้เคียงกับ ความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ เรื่องของเหรียญในการที่จะครองความเป็นเจ้าเหรียญทองทั้ง 3-4 ประเทศนี้ก็มีหวังกันทั้งนั้นอินโดนีเซียใน ซีเกมส์ครั้งที่17ได้ 88 เหรียญทอง 81 เหรียญเงิน 84 เหรียญทองแดงรวม 253 เหรียญ ทีมไทยเราได้ 63 เหรียญทองครับเป็นอันดับที่ 2 สมความตั้งใจแต่ว่าเรา ก็ได้เหรียญน้อยกว่าที่คาดหวัง
Ladies and gentlemen,
นะครับ
the second runner-up
ในปีที่แล้วเราได้ 72 เหรียญทอง
and bronze medalist,
ตอน นี้ก็
the team from Singapore.
ทีมจากสิงคโปร์ครับเป็นทีมที่ได้ อันดับที่ 3 โดยการเอาชนะอินโดนีเซียไปได้เมื่อวานนี้ ไทยเรา 63 เหรียญทอง 70 เหรียญเงิน 63 เหรียญทองแดงรวม 196 เหรียญฟิลิปปินส์ตามมาเป็นที่ 3 ครับหลังจากที่ปีที่แล้วครั้งที่แล้วนะครับฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพได้เป็นอันดับที่ 2 ฟิลิปปินส์ได้ 57 เหรียญทอง 59 เหรียญเงิน 72 เหรียญทองแดงในครั้งนี้รวม 188 เหรียญสิงคโปร์เจ้าภาพได้มา 50 เหรียญทองครับแล้วก็เป็นราชินีเหรียญทองซะด้วย เจอร์ซูลินโยนะครับนักว่ายน้ำลงแข่ง 10 ประเภทได้ 9 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน ก็ทำมา 50 เหรียญทองครับสำหรับสิงคโปร์ครั้งนี้แล้วก็ 40 เหรียญเงิน 74 เหรียญทองแดงรวม 164 เหรียญ ตามด้วยมาเลเซีย 43 เหรียญทอง 45 เหรียญเงิน 65 เหรียญทองแดง 153 เหรียญครับมาเลเซียนั้นได้เหรียญมาจากกรีฑานะครับเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็ครองความเป็นเจ้ากรีฑาในปีนี้ครับ ส่วนพม่านั้น ได้มา 8 เหรียญทองครับแล้วก็ได้อีก 1 เหรียญเงินจากฟุตบอลคือเป็น 13 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดงรวม 37 เหรียญบรูไนได้ 1 เหรียญทองครับ จาก ปัญจศรีรัตน์แล้วก็ 3 เหรียญเงิน ทองแดงได้มา 18 เหรียญทองแดงครับรวม 22 เหรียญส่วนลาวนั้นได้ 1 เหรียญเงิน ไม่มีเหรียญทองไม่มีเหรียญทองแดงนะครับ 1 เหรียญเงินนั้นได้จากท้าววงกฎจินดา
ชนะ เหรียญทองซีเกมครับจากฟุตบอล
Thank you.
นี่ก็เป็นบรรดาพี่น้องชาวไทยนะครับที่ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็นักกีฬาไทยบางส่วน
Please be seated.
บางคนก็เดินทางมาจากประเทศไทยนะครับมาเชียร์การแข่งขันซีเกมโดยเฉพาะ
ก็ชื่นใจกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงชาติเมื่อสักครู่นี้ครับเหรียญทองซีเกมเหรียญสุดท้ายนะครับ ทำให้ไทยได้ถึง63เหรียญทองก็เป็นที่2อย่างที่เราคาดหมายไว้จริงๆนะครับ
Outstanding sportsmanship, spirit and fair play throughout the football tournament.
ตอนนี้ก็
The trophy will be presented
ที่สนามนั้นยังเคลียร์นะครับให้
by the President of the Republic of Singapore,
เจ้าหน้าที่เดินเรียงแถวหน้ากระดานเพื่อที่จะทำ
His Excellency
ให้
President Lee Kuan Yew.
รวมทั้ง พระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถชูขึ้นด้วยนะครับ วิ่งไปรอบๆสนามครับท่านผู้ชมครับ
ครับนี่ก็เป็นการวิ่งที่เรียกว่ารอบเกียรติยศนะครับ เป็นการวิ่งฉลองชัยครับ1รอบตามประเพณี
สามสมัยแห่งการรอคอยนะครับคุณเอกชัยครับ
ครับ ก็เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ ใครที่ได้ชมฟุตบอลไปแล้วก็คงจะยอมรับกันเลยครับว่าแมตช์นี้นี่สุดยอดครับ
ตอนนี้ไม่ว่าคนไทยหรือชาวสิงคโปร์นะครับก็ต่างตบมือ โห่ร้องถ้าเป็นคนไทยก็จะมีธงชาติไทยนะครับธงไตรรงค์ โบกสะบัด ต้อนรับนักกีฬาหรือวีรบุรุษของเขาส่วนถ้าเป็นชาวสิงคโปร์ก็จะตบมือต้อนรับนะครับแล้วก็ ยังมีอื่นๆอีกนะครับที่ บริเวณอัฒจันทร์รอบสนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์ในขณะนี้ ไทยเราก็ วิ่งไปให้ครบรอบนะครับเพราะว่าบรรดากองเชียร์ชาวไทยนี่อยู่รอบสนามไปหมด
ตอนนี้ถึงกลุ่มใหญ่แล้วนะครับกลุ่มกองเชียร์ใหญ่เลยครับ เสียงเชียร์ค่อนข้างดังนะครับแล้วก็มีการโบกธง
มีถ่ายรูปนะครับแฟลชนี่วูบวาบไปหมดเลยนะครับในสนาม แล้วก็จะไปถึง กำลังจะไปถึงตรงหน้าของกองเชียร์ เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่ยังไม่ได้เดินทางกลับ ตรงมุมขาวๆตรงนั้นนะครับตรงที่จะเป็นเวทีแสดงคอนเสิร์ตนี่แหละครับ
ครับ ก็เป็นอัฒจันทร์ด้านเหนือนะครับด้านนี้ที่มี scoreboard
ที่ scoreboard แล้วก็นักกีฬาไทยก็อยู่อีกด้านหนึ่งครับนี่แหละครับผ่านมาอีกกลุ่มหนึ่งของนักกีฬาไทย เราวิ่งไปแค่ 350 เมตรครับ อีก 50 เมตรเดินแล้วนะฮะ เดินให้ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนได้ ถ่ายภาพ ความยิ่งใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของฟุตบอลทีมชาติไทยเรา
Ladies and gentlemen, we have come to the end of the victory ceremony. In a few moments at the stage,
ก็เข้าสู่พิธีปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับใน
we will witness the presentation of the check for 540,000 Singapore dollars by F&N Coach Singapore to Dr.
ช่วงนี้
Yeo Eng Hong, President of the Singapore National Olympic Council. Ladies and gentlemen, the closing ceremony of the 17th SEA Games will commence at 7:15 p.m. sharp. We would appreciate if you would be seated by then.
จะเริ่มเวลา 19:15 น. เวลาสิงคโปร์นะครับ
Thank you.
ตรงกับบ้านเราก็ 18:15 น.ครับ
ครับ 6:15 นะครับ
แล้วก็จะใช้เวลาในการ แสดงหรือในพิธีปิดนี้ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที
ตอนนี้ยังไม่ถึง 19:15 น.เวลาสิงคโปร์ครับคือ 6:15 บ้านเราก็ต้องรอกันนะครับ โฆษกสนามเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ประกาศครับว่าพิธี
เข้ามือของอองจอจอ
และในช่วงที่ทีมไทยเปิดเกมบุกอยู่นั้นพม่าก็มีโอกาสโต้กลับ
ขว้างออกมาลุยขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ โยนไม่ดี
และเพียง 4 นาที
มาไหลต่อมาดีครับ
โยไลวินผู้เล่นหมายเลข 8 ก็มีโอกาสยิงลูกระยะไกล
โยไลเวนยิงลูกนี้ เข้าไปแล้วครับโอ้ยอดเยี่ยมแล้วก็
ลูกไซด์ตกลงพื้น แล้วดีดออกทางขวาผ่านตัววัชรพลเข้าประตูไป
โยไลเวนนะครับในนาทีที่4ครับ
แต่ในนาทีที่ 6 นะคะวิทูลกิจมงคลศักดิ์ก็มีโอกาสโดยจับลูกด้วยเท้าขวา
ไหลออกมาครับ อีก2 คนนาที
แล้วพลิกตัวยิงด้วยเท้าขวาตีเสมอให้ไทยได้
วิทูลยิงครับวิทูลกว่าวิทูลยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับตีเสมอได้สำเร็จ
และอีก
ในนาทีที่ 6ครับ2 นาทีเท่านั้น
4 นาทีต่อมานะคะวิทูลก็โยนลูกเข้ากลาง
ไม่ทิ้งตัวเผื่อครับจับลูกพลิก
กองหลังพม่าขึ้นโหม่งสกัดลูกแต่ลูกกลับย้อยโด่ง
เอาลูกลงพื้นวิทูลปัดซ้ายเข้ามาแม่ชกไว้ออกก็ได้ครับลูกโดดปิยพงษ์มองเข้าไปแล้วครับ
หนีมือผู้รักษาประตูตัวเองเข้ามาหน้าประตู และในตรงตำแหน่งที่ปิยพงษ์ยืนอยู่พอดีปิยพงษ์จึงขึ้นโหม่งแบบง่ายๆเข้าประตูไป
เข้าไปแล้ว 2-1 ครับนาทีที่ 9 เท่านั้น ของจอชกพลาดครับวิทูลโยนมาดีแล้วกัน
ในครึ่งหลังเล่นไปได้เพียง
ทูลยิงซ้ายทำลูกนี้เข้าไปเลยครับ
5 นาทีไทยได้ลูกนอกเขต้โทษนะคะวิทูลยิงลูกจังหวะเดียว
โอ ยอดเยี่ยมครับวิทูล ขาดจริงๆครับปั่นซ้ายนาทีที่ 5 ของครึ่งหลังครับ
ลูกพุ่งผ่านกำแพงแผงหลังของพม่าเสียบมุมเข้าไปทำให้ไทยเราหนีห่างเป็น
พอดิบพอดีครับ
3-1แต่หลังจากนั้นอีกนาทีเดียวพม่าก็ไล่ยิงคืนมาได้
นาทีที่ 51 พม่าก็ตามมาแล้วมานี่ก็จะสบายครับดูครับ
ด้วยการยิงลูกระยะไกลซึ่งวัชรพลล้มคว้าบอลไว้ได้แล้วแต่ลูกก็ดิ้นหลุดเข้าประตูไป
โอ้โหจีรวินกบ รับอยู่แล้วครับวิ่งออกเข้าไปจนได้ครับมาลูก
จากนั้นพม่าก็ยังโหมบุกอย่างหนักนะคะทำให้ทีมไทยต้องลงมาอุดช่วยกองหลังแต่ก็ไม่วายโดนโยไลวินยิงเสมอจนได้
เหมือนกับครึ่งแรกเป๊ะเลยครับแล้วก็ไปบอลเข้ามา กวาดครับลูกนี้จริง เข้าไปแล้วครับโอ้โหสวยจริงๆครับโยไลเวน ยอดเยี่ยมจริงไทยก็บุกได้ดีย้อนมาหน้าประตูลูกนี้
ในช่วงครึ่งหลังนี้ผู้เล่นของไทยมีอาการอ่อนแรงลงและวิทูลก็มีอาการบาดเจ็บ
วิทูลชง ยกมาไม่ตรงกรอบครับ
จึงต้องเปลี่ยนให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองลงมาเล่นแทน
ได้ลูกเตะมุมนะครับลูกนี้ได้ลูกเตะมุม
อีกประมาณ 20 นาทีจะหมดเวลานะคะปิยพงศ์ก็ถูกกองหลังพม่ารวบตัดเกม
ทิ้งยาวไปครับลูกนี้ปีพงษ์บัง ปีพงษ์หลุดแล้วครับดึงบอลไว้ดึงบอลไว้เข้าซ้าย
ล้มลงในเขตโทษแต่กรรมการชาวสิงคโปร์ไม่เป่าให้ลูกโทษ
ปีพงษ์แตะลงโอ้ยล้มลงไป
ทำให้ผู้เข้าชมรอบสนามถึงกับโห่ร้องด้วยความไม่พอใจ
ปีพงษ์ดึง
เกมการเล่นของทั้งคู่เริ่มรุนแรงขึ้น แต่นักเตะของเราก็เล่นแรงในเกม หลังจากที่มีการปะทะกันเกิดขึ้น และในนาทีที่ 87 กองเชียร์ของไทยก็ได้เฮกันทั้งสนามนะคะ เมื่อสุรศักดิ์โยนบอลทางปีกซ้ายเข้ากลาง เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็หม่งลูกเสยเข้าเสาสองอย่างมหัศจรรย์ และเกมจบลงด้วยชัยชนะของทีมไทยด้วยสกอร์ 4-3 ทำให้นักเตะของไทยคว้าเหรียญทองเหรียญสุดท้าย ซึ่งรอคอยมากว่า 6 ปี พร้อมกับเพลงชาติไทยที่ดังกระหึ่มในสนาม ปิดท้ายการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 17 นี้ค่ะ
กีฬาซีเกมได้สำเร็จเอาชนะพม่าหวุดหวิด4-3 ท่ามกลางความใจหายใจคว่ำของแฟนฟุตบอลชาวไทยทั่วประเทศพม่ายิงนำไปก่อนจากเมลไลเวนนาทีที่ 5 แต่ถัดมาแค่ 2 นาทีวิทูลกิจมงคลศักดิ์ก็ตีเสมอให้ไทยเป็น1-1 และอีก 3 นาทีต่อมาไทยก็นำไปเป็น 2-1 จากการโหม่งของปิยพงษ์ผิวอ่อนหมดครึ่งแรกไทยนำอยู่2-1 ครึ่งหลังเล่นไปได้ 5 นาทีวิทูลกิจมงคลศักดิ์ก็ยิงลูกโทษให้ไทยนำห่างไปเป็น3-1 แต่พม่านั้นยิงทีเดียว 2 ประตูรวดในนาทีที่ 51 และ 61 ทำให้เสมอกัน3-3 เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยการเสมอกันและเล่นต่อเวลาแต่เมื่อเหลืออีก 3 นาทีกองเชียร์ไทยในสนามก็ได้เฮกันสนั่นหวั่นไหวอีกครั้งเมื่อเกียรติศักดิ์เสนาเมืองมงประตูชัยให้ไทยชนะไปหวุดหวิด4-3 คว้าเหรียญทองไปครองหลังจากที่รอคอยมานานถึง 8 ปีเต็ม
พม่าเก่งมากครับ เราพยายามดีที่สุดแล้ว แต่ว่าเกมมันออกมายากลำบากมาก เพราะว่า เรายิงไปโดนเสาทีโดนคานทีแล้วเขาก็เก่ง แต่ว่าเด็กไทยครับ คนไทยเอาแรงใจช่วยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เราชนะครับ
ดีใจครับดีใจที่เอาเหรียญทองฝากไปเราดีใจมากเลย ผมทำสำเร็จแล้วครับ โอ้ดีใจมากครับ ดีใจมากน้องๆช่วยกันเล่นทุกคนเลยครับ
เอาเหรียญทองไปฝากเหรียญทองเอาเหรียญทอง
ฝากคนไทยทั้งชาติครับ
ผมทำตามสัญญาที่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยครับว่าปีนี้ยังไงผมจะเอาเหรียญทองให้ได้ครับซึ่งวันนี้เนี่ยสุดกลืนจริงๆครับเด็กทุกคนเล่นดีมาก
คอยมานานแล้วน้องรัก
เยี่ยมมัน
สะใจครับผม
ลูกล็อก
เหนื่อยครับเหนื่อยมากวันนี้ สู้เต็มที่นะครับหมดแล้ววันนี้ ครับขอบคุณมากครับชาวไทยทั้งหลายที่เชียร์ทีมชาติไทยครับรอมาแล้ว6 ปีครับปีนี้สำเร็จแล้วครับ
ก็ดีใจที่สุดครับประสบความสำเร็จไทยโย
ก็มั่นใจครับคิดว่าเสียบแน่นอนครับมั่นใจมากครับถูกเต็มศีรษะเลยครับ
ซีเกมครั้งนี้ไทยก็ได้